สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุด หันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษา และเธอจะไปด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนเสียศูนย์
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อ้าวครูต้อยเป็นอะไรครับวิ่งออกกำลังกายเหรอครับ
อ้าวโม
เป็นอะไรครับครูสีหน้าไม่ดีเลยอะ
โอ้ยก็แผ่นดินไหวเนี่ยสิจะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะ
ฮะแผ่นดินไหวเหรอ ไหวตอนไหนครับ
ฮะไหวตอนเหนือเหรอ
ผมบอกว่าไหวตอนไหนครับไม่ใช่ไหวตอนเหนือ
ฮะไหวไม่เหลืออะไรเลยเหรอ
ผมบอกว่าไหวตอนไหนครับไม่ใช่ไหวจนไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อ ถ้าไม่ได้ไหวแล้วทำไมครูรู้สึกว่าโลกมันหมุนๆนะหรือว่าจะไม่สบาย
ฮะคงไม่เป็นไรหรอกครับก็ครูเป็นโรคความดันต่ำนี่อาจจะหน้ามืดวูบวูบวิววิวไปบ้างผมว่าปกติไม่มีอะไรหรอกครับชิวๆ
แต่ครูว่าครูน่าจะไปหาหมอนะให้หมอตรวจอาการสักหน่อยชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าเนอะ
โธ่ครูจะไปหาหมอทั้งที่ไม่ได้เป็นอะไรมากทำไมครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินที่สำคัญเดี๋ยวเฮียซงจะว่าเอาได้นะครับ
เออนั่นสิก็จริงของโมนะช่วงนี้เฮซงยิ่งเครียดๆอยู่เอ้าไม่ไปก็ไม่ไป
คิดถูกแล้วครับ
งั้นครูกลับบ้านก่อนนะ
ครับคุณครูสวัสดีครับ
เจ้านายทำได้ดีมากเลยครับต้องอย่าให้ครูต้อยหาหมอให้ได้นะครับอาการจะได้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
อ๋อ โอ้ย
เป็นอะไรของเจ้านายนะแปลกๆ
โอ้
น้าต้อยน้าต้อย
โอ้ โอ้
น้าต้อยน้าต้อย
ฮะ ว่าอะไรนะโทนเรียกน้าเหรอ
ครับเรียกนานมากด้วยน้าต้อยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอไม่มีอะไรหรอกเข้าบ้านกันเถอะ
เป็นอะไรของเขานะ
โอ้ย
แน่ใจนะครับว่าไม่ได้เป็นอะไรน่ะดูท่าทางไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนั่งพับแป๊บๆเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะ ฮะ
นั่นครูต้อยนี่ ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูต้อยเป็นอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเหมือนจะเวียนหัวพูดด้วยก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
ครูเวียนหัวยังไงคะคลื่นไส้อาเจียนคล้ายจะเป็นลมหรือว่ามึนตึ๊บตึ๊บ
มาแท็กซี่แล้วนี่จะไปไหนล่ะ
ถ้าจะไม่ได้ยินแต่ไม่อยากให้พวกเรารู้
ครูไม่ค่อยได้ยินที่พวกเราพูดเหรอครับ
ฮะ ไม่ได้ไปไหนนี่
จอยว่าท่าทางอาการหนักนะ
สุกว่ารีบบอกลุงสงดีกว่านะครับให้ลุงพาไปหาหมอมีอะไรจะได้รีบรักษา
อย่านะ
ดันได้ยินซะงั้น
อย่าบอกเฮียนะ ไปหาหมอก็ไม่รู้ว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่อีกแค่นี้เฮียก็เครียดเรื่องเงินมากพออยู่แล้ว
ป๋าไม่ว่าอะไรหรอกครับยังไงสุขภาพก็สำคัญกว่าเงินทองนะครับนะ
เงินทองเป็นของนอกกายยังไงสุขภาพก็ต้องมาก่อน
สุกว่าไปหาหมอเถอะครับ
บุมบูมบุมบูม
เออ
นะ
นะ
นะคะ
ครับ
ครับ
บุมบูม
เอา ไปก็ไป ว่ายังไงคะคุณหมอฉันเป็นอะไรไปใช่โรคความดันต่ำหรือเปล่า
อาการที่ครูต้อยเป็นไม่ได้เกิดจากโรคความดันโลหิตต่ำหรอกครับ แต่เกิดจากโรคแรงดันในช่องหูชั้นในผิดปกติ หรือที่คนส่วนใหญ่นิยมเรียกกันว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
โรคน้ำในหูไม่เท่ากันเหรอคะ
ใช่ครับ โรคนี้มีสาเหตุมาจากการที่แรงดันน้ำในช่องหูชั้นในเกิดผิดปกติจากการไหลเวียนไม่สะดวกทำให้ของเหลวที่อยู่ภายในสะสมมากขึ้น แรงดันที่เพิ่มขึ้นจะขัดขวางการทำงานของประสาทการฟัง และการทรงตัวส่งผลให้ผู้ป่วยทรมานกับการเวียนหัวครับ
ใช่เลยค่ะ
คลื่นไส้
อันนี้ก็เป็นค่ะ
มีเสียงในหู
วิ่งเป๊ะเลยค่ะ
หูอื้อ และอาจจะสร้างปัญหาบานปลายถึงขั้นหูหนวกได้เลย
อ๋อใช่เลยค่ะหาหูหนวกเหรอคะ
ใช่ครับ หูหนวก
แล้วจะทำยังไงถึงจะหายคะเนี่ย
ควรงดเครื่องดื่มประเภทชา กาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ ของพวกนี้อาจทำให้อาการของโรคนี้แย่ลงไปได้ แล้วก็ต้องลดอาหารที่มีรสเค็มลง ไม่ควรบริโภคเกลือเกินวันละ2 กรัม หรือประมาณ 1 ช้อนชานะครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
ยังครับ ควรหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นบางอย่างด้วย เช่น สถานที่ที่มีเสียงอึกทึก รวมทั้งบริเวณแสงแดดจัดจ้า หรือในที่ที่อากาศร้อนอบอ้าวด้วยนะครับ
แล้วยังไงต่ออีกคะหมอ
นอกจากนี้ก็ต้องทำสถานที่ที่อยู่ให้ปลอดภัยเสมอ อย่าวางของระเกะระกะกีดขวางทางเดิน โดยเฉพาะของมีคม เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะหมอ
ส่วนเรื่องการรักษา หมอก็จะช่วยแนะนำวิธีการบริหารระบบการทรงตัวให้นะครับ ซึ่งจะทำให้สมองสามารถปรับตัวได้รวดเร็วขึ้น ส่วนการรับประทานยานั้นเพื่อลดอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน และปรับสมดุลของแรงดันน้ำในหู จะใช้มากน้อยตามอาการของโรค แค่นี้เองครับ ไม่เยอะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
อาต้อยอาต้อย อ่ะโอ้นี่
ฮะ
อาต้อยเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ใจเย็นก่อนเฮีย
อาต้อยไม่สบายจะหายใจยังได้ยังไง และนี่ไม่สบายหนักอย่างนี้ทำไมไม่บอกว่า หมอครับอาต้อยเป็นยังไงบ้างครับ อาต้อยห้ามทำแบบนี้อีกเนาะมีอะไรต้องรีบบอกอ้วไม่ต้องกลัวว่าจะเครียดหรอกนะอ้วรักเงินก็จริงแต่อ้วรักลือมากกว่า
ขอบใจมากนะเฮีย
เดี๋ยวอ้วกลับไปบ้านก่อนจะจัดระเบียบให้เรียบร้อยเอง อาต้อยไม่ต้องทำอะไรเนาะอ้วสัญญาว่าอ้วจะไม่ตะโกนโวยวายในบ้านอีก หมอห้ามอะไรอีกเนาะ
ห้ามกินเค็ม
อ๋อใช่เกลืองั้นนี้กลับไปอ้วจะเอาเกลือไปทิ้งให้หมดละ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกไม่ได้เป็นอะไรมาก
บอกว่าเป็นอะไรได้ยังไงเนี่ย
หืม
อุ๊บ ว่าลืมตัวขอโทษ
หมายเลข 032 เชิญที่ช่องรับยาค่ะ
ฮะ สำคัญอะไรเนี่ย จดหมายสำคัญอะไรเนาะไหน หรือว่าจะเป็นเงินปังผงที่ซื้อหุ้งไอ้นี่มันอะไร ช็อก <laughs> ไม่จริง
เฮียเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นร้องลั่นบ้านเลยไหนบอกว่าจะไม่เสียงดังอยู่หยกหยก
กดก่อน นี่คุณที่พง
อ้าวนึกว่าใครเฮียสงนั่นเอง
ทำไมใบแจ้งนี่ถึงได้มาไวปานบอกยังกระจรวดอย่างนี้เนาะแถมยอดเงินมาเฮ้ยยังเกินความจริงไปตั้งเกือบ2 เท่านะนี่ลึกจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไง
ก็เป็นตามในข้อความนั้นนะครับเฮียซง
ซีซัวตาพูดอย่างนี้ได้ยังไงว่าจะไปหาเงินมาจากไหนทางอะ
หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ
ชะจะจริงเหรอ
จริงครับแต่เฮียก็แค่ยกร้านให้ผมก็แค่นั้นเอง
ลือพูดอย่างนี้ได้ยังไงร้านอ้วนน่ะไม่ใช่รองเท้าจะได้ยกให้กันง่ายๆอีกอย่างในสัญญาก็ไม่ใช่แบบนี้นี่นาซีซัวตา
ก่อนที่เฮียจะโวยวายว่าผมว่าเฮียน่าจะไปลองอ่านเอกสารสัญญาทบทวนดูอีกสักรอบก่อนนะครับเฮีย
เฮ้ยอ้วนไม่คิดเลยว่าลือจะทำกับอ้วนแสบสันอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้อยากทำอย่างนี้หรอกครับแต่มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับเฮียซง
เย้ยโทษไว้
สมน้ำหน้าอย่างโง่ดีนักนี่
หายไปไหนเนาะ
หาอะไรเฮีย
อ๋อนี่ไงเจอเลี้ยว สัญญา ไอ้ยาไม่จริงอ่ะว้าย ว่าโดนหลอกเลี้ยว ว่าขอโทษนะ
แล้วตอนเซ็นสัญญาเฮียไม่ได้ดูสัญญาก่อนเหรอ
คือ
อะไร
ก็แบบว่า
แบบว่าอะไรครับ
ก็ต้องนั่งอ้วกเมาเมากลุ่มไปนิดหน่อย
ฮะ
เซ็นสัญญาตอนเมาเนี่ยนะ
ก็มาคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นี่นาอีกที่พงก็รู้เป็นคงลี ใครจะคิดว่ามันจะกลายเป็นคนเลวคือมาไล่ล่ะก่อนหน้านี้ก็คอยช่วยเหลืออ้วตลอดเวลาตอนอ้วเซ็นอ้วก็เลยไม่ได้อ่านรายละเอียดในสมบูรณ์
เฮ้ย เฮียนะเฮียคนไม่ดีใครเขาจะแสดงออกให้เห็นล่ะ
อ้วขอโทษอ้วหาเรื่องมาให้ทุกคนอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเฮียเราครอบครัวเดียวกันก็ต้องช่วยกัน ความทุกข์ถ้าเราแบ่งกันมันก็จะลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวพวกเราพร้อมที่จะแบ่งความทุกข์กับเฮียนะ
ใช่ครับ
อาต้อยอาทง
เจ้านายเป็นอะไรครับทำไมช่วงนี้ไม่เห็นทำร้ายใครเลย
ทำสิทำไมจะไม่ทำ
แน่ใจเหรอครับเจ้านายหวังว่าความรักของไอ้เจ้าพวกมนุษย์มันจะไม่ทำให้เจ้านายใจอ่อนกันหรอกนะครับ
ก็บอกว่าไม่ก็คือไม่ไงจะไปไหนก็ไปฉันอยากอยู่คนเดียว
งั้นตามใจเจ้านายผมไปก่อนนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไม Happy Meter ถึงได้ลดลงนะ
นั่นสิ
บุ้ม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 
หวังว่าคงไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อัปปมาทรตาโหทะ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาทสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกายแค่ดูแลจิตใจแค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัวสุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดีแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกายแค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย